สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดถนอมมิตรนะครับ อยู่ที่ร้านแม่หมวยหวานละมุน 60 ปี สายหวานตามมาเลย วันนี้เราพาชิมของหวานกันบ้าง ใครที่ชอบของหวานอย่าพลาดนะครับ ร้านนี้เลย วันนี้เราได้กิน ทับทิมกรอบนะครับ สวัสดีทางเจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านคนหนึ่งน่ารักมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ ร้านมีขนมหวานเยอะมาก เมนูเด็ดที่ร้านคืออะไรเอ่ย
โอ้มีหลายอย่างเลยค่ะ
เมนูเด็ดมีอะไรบ้างครับ
ค่ะก็มี สลิ่มทับทิมกรอบมะพร้าวกะทินะคะเราใช้มะพร้าวกะทิที่แท้จากภาคใต้เลยค่ะ
สลิมทับทิมกรอบมะพร้าวกะทิใช้มะพร้าวกะทิแท้จากทางใต้นี่คนใต้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีลอดช่องสิงคโปร์น้ำตาลข้นค่ะใช้น้ำตาลข้นน้ำตาลโตนดจากเพชรบุรีค่ะ
แล้วก็ โอ้โห
แล้วก็
ลอดช่องสิงคโปร์น้ำตาลแท้ตโนดจากเพชรบุรีอะไรอีก
ค่ะ แล้วก็มีโต๊ะจีนเย็นมีเครื่องกว่า8-9 ชนิดนะคะ
โอ้โห มีเต้าถึงอีกเครื่องครบสรรนะครับมีตั้งแต่รากบัวแปะก๊วยโอ้ยสารพัดนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่
35 บาท
35 บาทเท่านั้นเองน้ำเม็ดมีน้ำแข็งใสด้วยใช่ป่ะ
อันนี้เป็นน้ำแข็งใสค่ะแล้วก็ยังมีบัวลอยไข่หวานทรงเครื่องบัว
นอกจากน้ำแข็งใสแล้วมีบัวลอยไข่หวานตรงเครื่องอีก
ใช่เราใช้สีธรรมชาติหมดเลยนะคะแล้วก็มีกล้วยไข่เชื่อมกล้วยน้ำว้าเชื่อมเผือกเชื่อมมัน5 นาที
เผือกเชื่อมกล้วยไข่เชื่อมมันเชื่อมอะไรที่คุณเชื่อมได้เอามาเชื่อมหมด
เชื่อมค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
โอ้โหอร่อยจริงๆนะครับที่สำคัญร้านพิกัดร้านอยู่ที่ตลาดถนอมมิตรนะครับ หลังถนนคนเดินภายในตลาดนะครับหลังร้าน
ย่างห้าดาวค่ะ
ไก่ย่าง 5ดาวด้านหลังนะครับนิดนึงนะครับมองเข้ามาข้างในก็จะเห็นร้านนี้นะครับร้านเปิดตั้งแต่เวลา
เวลาประมาณ 11 โมงค่ะถึง 2 ทุ่มค่ะ
11 โมงถึง 2 ทุ่ม นะครับ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับหยุด
ไม่มีวันหยุดค่ะ
ไม่มีวันหยุดยกเว้นวันไหนมีธุระ
เปิดทุกวัน ใช่ค่ะยกเว้นมีธุระค่ะ
เจ้าของร้านบอก โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเบอร์โทร
เบอร์โทรนะคะ 095
095 จดไว้ทันนะ229
229 3249 ค่ะ
3249ร้านขนมหวานแม่ละมุน
แม่หมวยค่ะ
โอ้
แม่หมวยหวานละมุน60 ปีค่ะ
โอ้ยแม่ผมจำพลาดเลยแม่หมวยหวานละมุน60 ปี นี่ดูโหดๆนี้สายหวานเหมือนกันนะเนี่ย นะครับฝากอะไรกับทางบ้านหน่อยครับเชิญ
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะของเราคัดสรรของมีคุณภาพแล้วก็เราใช้วัตถุดิบชั้นดีกะทิหอมคัดสรรทุกวันเลยค่ะให้เรามาชิมนะคะ
มากันนะครับแล้วคุณจะพบว่า ความหวานละมุนที่แม่หมวยเป็นยังไงอร่อยมากที่สำคัญร้านนี้ confirm มากว่า60 ปี สาขา2ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เนอะสาขา2นะครับที่นี่สาขาแรกนู่นเลย อะไร
สระแก้วค่ะอะไรนะใช่ค่ะ
สระแก้วอรัญญประเทศ มีสาขา2อยู่กรุงเทพถนอมมิตรตลาดถนอมมิตร